ดี สวัสดี ดูฝูงแฮมแฮม <laughs> รู้เลยอ่ะพอเปิดกรงปุ๊บนี่รู้เลยว่าจะต้องเอาของกินมาให้ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นี่นะคะ เราจะมาดูความหิวกระหายของ แฮมแฮม นี่คือจานแฮมแฮม นี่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  มาแล้ววางจานแล้ว วางจานแล้วเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมน่ะอ๋อนี่กินน้ำอยู่กินน้ำอยู่ เดี๋ยวสินี่ไง นี่ไงจานข้าว เอาแล้วเอาแล้วได้กินแล้วโอ้โห อ้าว ชิบหาย มันกระเด็นหมด มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแย่งกันแล้วมาแย่งกันแล้ว โอ้โห โอ้กินใหญ่เลยโอ้โหเฮ้ย บังจอบังสีบังจานโอ้ย มึงจะคุยหาอะไรวะ โอ้โห โอ้โหนี่คิดผิดคิดถูกเนี่ยอุตส่าห์เอาจานแบนๆมาใส่นะหวังว่าให้ทุกคนแบบ ได้เห็นว่าแฮมแฮมเวลามันกินข้าวมันกินกันยังไงว่ามันตะกุยอ่ะ ทำไมมันไม่กินหนอนน่ะว่ามันข้าวแล้วมันเอาออกอ่ะ โอ้โหกระเด็นออกหมดเลยดูสิ กระเด็นออกหมดเลย มับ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 นู่นนู่นนู่นกินแล้วกินหนอนแล้วกินหนอนแล้ว เงียบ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  ได้ละตัวแม่ก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวลูกอ่ะเอ้ายังกินไม่หมดทั้งตัวเลยทิ้งซะแล้ว ดูดิ กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย หาของกินใหญ่เลย หาของกินใหญ่เลยยำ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  เฮ้ยกิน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 แท้ใหญ่เลยแท้ใหญ่เลย ยำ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 ลองดูดิว่าจานนี้มันจะหมดไหม อุ้ยดูลูกฮากระหายอะไรกันนะขนาดนั้น กินกันเก่งมากเลยไอ้พวกนี้นี่ โอ้กินกันใหญ่เลย ดูท่าทางอร่อยจังเลยทำไมเรากินแล้วไม่เห็นจะอร่อยบ้างเลย กัดไม่เข้าด้วยเม็ดมันแข็ง กินหนอนกินหนอน นู่นนู่นนู่นกินหนอน เฮ้ยนั่งแท้หนอนอ้าวโดนลูกแย่งโอ้เจอกุ้งเจอกุ้งกินกุ้งก็กินกุ้ง โอ้ชอบกินกุ้งเหมือนกันเลยเราก็ชอบกินกุ้งนะ โอ้แท้ใหญ่แท้ใหญ่หายหายโอ้แย่งมันแย่งแม่มันน่ะ เดี๋ยวนะเอาให้มันกัน นี่ไงนี่ไง นี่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 ตัวเล็กนี่นี่ตัวแม่ตัวแม่ใช่ใช่ เฮ้ยโดนลูกแย่งโดนลูกแย่ง โดนลูกแย่ง โอ้ยแย่งกันโอ้ดูแก้มมันดิโอ้มันตุนอ้าวแย่งหนอนกันน่ะมันแย่งของแม่มันน่ะ โอ้ยหันหลังให้กล้องหมดเลย หันมาแล้วหันมาแล้ว ดูแก้มมันสิ ดูแก้มมันสิ แก้มเบลอเลย โอ้ นี่หนูหรืองูเห่าเนี่ยแผ่แม่เบี้ยตลอดเวลาเลย <laughs> ดูดูดูตัวส้มตัวส้ม อ้าวมันเข้าไปแอบกินในบ้านอ่ะ มันเข้าไปแอบกินในบ้านน่ะ มันได้ของกินเอามันไปทำความสะอาดช่างมัน อุ้ยหมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห มันกินกันเก่งจังวะ นี่นี่นี่ให้หนอนให้หนอน ตัวไหนเจ้าหนอนตัวนี้ไหมเอามันมาเขี่ยมือเมื่อกี้ ให้หนอนเอาไม่เอาอ่ะให้หนอนให้หนอนเอาไปแล้ว ตัวนี้กินหนอน กินหนอน ยำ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  โอ้กินใหญ่เลยเทะใหญ่เลยเทะเทะ ยำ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 อ้าวอ้าวปล่อยเฉย คืออะไรตัวอื่นคือไปหมดแล้วเหลือแค่นี้ อิ่มแล้วเหรอหรือมันตุนไว้เต็มที่แล้วยัดไม่เข้าแล้วหรือเปล่าโอ้โหหมดไปเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โห ตายตาย ดูแก้มมันสิ ดูแก้มมันสิ มันได้ของกินไปอีกแล้ว <laughs> ดูดูดู กินอะไรอ่ะหนอนเหรอ เม็ดเม็ดเม็ด กินเม็ดเม็ดอะไรนะ เม็ด millet millet ใช่ใช่ใช่ millet ยำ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  ยำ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 มันแทะได้ไหมวะน่ะเหมือนจะกินอ๋อกินอยู่กินอยู่ เฮ้ย เฮ้ยแฮมแฮม นี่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  หาของกินอยู่หาของกินอยู่ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วโหยมันลายจังวะ เทมยำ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  นี่มาหาของกินเอาหนอนให้มันอีกเอาหนอนให้มันอีก ดูก่อน เอาหนอนให้มันอีกนี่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 ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอย่าแย่งแม่สิอ้าว ชิบหายเลยอ่ะเอาไปเอาไป ตัวเล็กไปไหนล่ะตัวเล็กตัวเล็กอ้าวโอ้โหแก้มมันดี แก้มมันเลอะเลยฉี่แน่เลยอ่ะนั่นไงฉี่จริงด้วย <laughs> อ่ะหนอนหนอนให้หนอนเยี่ยมแกะกินกินกินเออเทะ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  เอออ้าว ทำไมอ่ะตัวมันใหญ่ไปเหรอ แทะยากเหรอ มันจะกินได้ไหมเนี่ยเอามันกัดหัวไปแล้ว ยังไง ยังไง จะเอาไหม จะกินได้ไหม อ้าว อ้าวไม่เอาชอบกินกุ้ง โหมันชอบกินกุ้งมากกว่าเห็นไหมเห็นไหม กินกุ้งกินกุ้งแทนอ่ะตัวนี้มาจากไหนมายังไง ออกวงไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มาอีกทำไมโอ้ย ดูแก้มมันเชียว ดูแก้มมัน <laughs> โอ้ยลูกตัวอะไรขนาดนั้น นี่มัน นี่ดูทางนี้ดีกว่ามันแทะมันแกะเม็ดทานตะวันดูดิดูดิ โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ แทะเม็ดทานตะวัน เวลาเราจะกินเนี้ยเราให้หนูแทะให้ได้ไหมก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่ง ขี้ติดขี้ติดหน้าขี้ติดหน้าเอาหันหน้านี้เลย ขี้ติดหน้านี่เอาแทะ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  มันมีแต่เปลือกไม่ใช่เหรอ หรือว่ามีเม็ดวะ เฮ้ยมันอยากกินเม็ดทานตะวันอ่ะ อ๋อมันแทะไม่ได้เดี๋ยวแทะให้ก็ได้ เอ้ยมันไปเอาหนอนแล้วไปเอาหนอนแล้ว ฮะ แกะเม็ดทานตะวันให้หนูแบบ ดูมันแทะหนอนแทะหนอนพยายามแทะหนอนอยู่ แกะยากจังแกะมือเดียวแกะไม่ได้แกะได้แล้ว นี่อยากกินเม็ดทานตะวันใช่ไหม นี่ตัวเล็ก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  ไม่เอาเหรอนี่ไงนี่ไงกัดใจกัดกัดชอบชอบโอ้โห กินแล้วได้กินแล้ว ว้าได้กินเม็ดทานตะวันแล้วนี่เราอุตส่าห์แกะให้เลยนะเนี่ย โห หมดแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ถือว่าหมดแล้วเนี่ยแต่อาจจะมีซากหนอนอยู่บ้างเพราะมันกัดกันไม่ได้ มันใหญ่ชิ้นมันใหญ่ เอาไหม ดู ไม่เอาอะ เอาไหม เอาไม่แกล้งแล้วโอ้ไม่แกล้งแล้ว มันอยากกินเมล็ดทานตะวันกันน่ะ มันไม่เอาหนอนนะมันอยากกินเมล็ดทานตะวันน่ะ มันแกะไม่ได้ ทำไงดีอยากให้มันจัง แต่ไอ้พวกนี้กินเยอะไม่ดีนะคะเมล็ดทานตะวัน แต่ก็ นานๆ ให้ทีนิดๆหน่อยๆ <laughs> คืออะไรคือไม่มีอย่างอื่นให้กินเลยใช่ไหมก็เลยแบบ เล็มๆพวกเศษที่โอ้โหหมด รวบไปทั้งแผงเลยเมื่อกี้แม่มัน โอ้ยแทะแทะแทะ คิดว่าต้องมีจานสองไหมเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อคืน ไฟมันนี่นี่นี่เมล็ดทานตะวัน นี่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 ดูนี่นี่นี่เมล็ดทานตะวันกินไหมกินไหมทานตะวันอี มันไม่ปล่อยอะดูดิมันจะเอาให้ได้อะอ่ะให้ให้ให้ โอ้กินกิน ไอ้ห่า มึงแม่งเอาไปทั้งเอาดูดูดิพอได้ไปแล้วก็หนีเลยดูดิ เฮ้ยนี่มันเหลือแต่เศษแล้วนี่หว่า โอ้หมดโอ้หมดพระเจ้าหมดเลยจ้า ดูสิ โอ้ ที่ เอาไงดีนะ นี่ จานที่สอง อ่ะ มีใครจะกินอีกไหม หรืออิ่มกันนะ โอ้ยยังจะกินอยู่อีกวะเนี่ย โอ้โห กินเก่งจังวะ เดี๋ยว เอากุ้งให้มันเพิ่มดีไหม เอากุ้งให้เพิ่มดีไหม รู้สึกมันจะกินกุ้งกันเยอะ หนอนมันไม่ค่อยแทะเลย เพราะว่ามันปกติมันก็กินหนอนนะ หรือว่ามันติดใจกุ้ง อ่ะ นี่กุ้งกุ้งกุ้ง ให้กุ้ง กินไหมอ้าว ไม่กินอ่ะ มันอิ่มแล้วแน่เลยอ่ะ ถ้าทางจะอิ่มแล้วแหละ ยกเว้นแม่มันไม่อิ่มสักที กินอยู่นั่นแหละ เอาเป็นว่า ไม่น่ามีตัวไหนมาแทนแล้วเอ้ยแกะเมล็ดทานตะวัน แกะเมล็ดทานตะวัน โอ้ยเก่งจริง ชอบอ่ะ ชอบดูเม็ด มันชอบดูมันแกะเม็ดทานตะวันอ่ะ อ่ะ อ่ะ ไม่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโดนแทะนิ้ว มันกินใหญ่เลย โอ้มีแต่แม่มันนี่แหละที่ไม่อิ่ม กินใหญ่เลย <laughs> มันกินเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆ โอ้โห มันเอาเข้าปากอย่างเดียวเลยอ่ะ หาอะไรวะ ทำไมเรื่องมากอย่างนี้อะลูก ทำไมเรื่องมากอย่างนี้ มันหาอะไรของมันเนี่ย เลือกกินนี่หว่า เลือกปะเนี่ย มีตัวเล็กมา แฝดเป็นแฝดกับแม่ แต่ตาคนละสี แม่ตาสีแดง ลูกตาสีดำ เฮ้ย ดูเดี๋ยวมันชอบนิสัยเสีย มันชอบไปแย่งจากปากแม่มันน่ะ ดูดิ มันยังไม่อิ่ม <laughs> โห ทั้งสองจาน จานสองไม่น่าจะหมด เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวให้มันกินสักพักหนึ่ง โอ้มันแก่เม็ดทานตะวันดังแกะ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  ชิ ได้ยินไหม ยำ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 มาอีกแล้ว คือเลย ไม่รู้จักอิ่ม มาแล้ว โอ้ยตัวนู้นอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน ฮัลโหล นี่ออกมาหา มาหา กิน กินดูด้วย กินโชว์ด้วย งอ โอ้ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก อ้าว โดนลูกแย่งที่กินอีกแล้ว <laughs> น่าสงสาร เดินไปไหนของมัน โอ้โห ดูลุม โอ้โห ตะกะว่ะ เอาแม่มันไปแล้วอ่ะ อิ่มแล้วมั้งสงสัย แล้วมันก็จะไปคายในนั้นแหละ มันจะไปคายอาหารในนั้นแหละ เราดูพวกนี้ดีกว่า มันจะไปคายอาหารในทราย กินใหญ่เลย ตัวเล็กกินใหญ่เลย ตัวเล็กตัวเล็ก ไม่มีเม็ดทานตะวันได้กินแล้วไม่ใช่นะมันเปลือก โดนแม่มึงแย่งหมดแล้ว วายวาย ตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ย แก้มนะแก้มนะแก้มนะแก้มเงียบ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  แก้มสิอู้อ้าวหนีหมดเลย นี่มาแล้ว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  อ้าวไปอยู่ในบ้านอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าวเข้าบ้านหมดเลย โอ้มันกินกุ้ง มันกินกุ้ง ไง ตัวเล็กกินกุ้งกินกุ้งกินโชว์กินโชว์โอ้ กินโชว์ บาย